อันนี้ก็อยู่ที่เมืองทองนะครับ เป็นร้านบะหมี่ราชวงศ์นะครับ
ใครจะมากินบ้าง นี่วันนี้ลุงอ้วนเป็นไกด์พาเรามาทานข้าวตรงนี้ค่ะบะหมี่ราชวงศ์ จะมีคนมาขอลายเซ็นลุงอ้วนปะเนี่ย เคยมีไหมคะทำไปแล้วคนขอลายเซ็น
นี่
เออ
หมายถึงขนาดลายเซ็นแล้วแค่ถ่ายรูปปุ๊บ
อ๋อ ดูทางขอลายเซ็น
ลุงมาบ่อยไหมลุง
บ่อย
อะไรอร่อยสุด
พาไป
อร่อยทุกอย่างนะร้าน
อะไรเนี่ย บะหมี่ราชวงศ์
เอาเอาชามากินเนี่ยชาเย็น
ชาเย็น รับเป็นชาเย็นหรือน้ำ
เป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าก่อนนะคะชาเย็นหนึ่ง
หรือเอาโค้กดี
นี่ผมเอาไอ้เนี่ย
โค้กไม่เอาแล้วเบื่อ
อะไรวะกระเพาะกระเพาะปลาที่ใส่ หน่อไม้ดองหน่อไม้ชีส
กระเพาะปลาสดนะคะ
เห็นก็น้ำลายไหลนะทุกคน เมนูแบบว่าแต่ละอัน
เอาเอาเอาให้จ้อมาจานกินเล่นนะ
จ้อสี่หรือหกดีคะ
สี่ก็พอ
เอาไวไว ขี้เมาราชวงศ์แล้วกันค่ะเป็นทะเล
เป็นทะเลนะคะระดับความเผ็ดค่ะลูกค้า
กลาง
เผ็ดปานกลางนะคะ
กลางๆค่ะ
ได้ค่ะ
บะหมี่ราชวงศ์อยู่ที่เมืองทองธานีนะ เอาโค้กด้วยนะคะ
โค้กแก้วหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ๆสองแก้วก็ได้ครับ
เอาให้พี่บอกไม่เอา
อืม
โอเคค่ะก็จะมีกระเพาะปลาสดน้ำแดงคั่วไก่แห่จ้อสี่ลูกแล้วก็ไวๆทะเลเผ็ดปานกลาง
ค่ะ อันนี้ลุงอ้วนมากินบ่อยใช่ไหมคะ
นะ
ลุงนี่คนเมืองทองเลยเหรอครับ
ครับอยู่เมืองทอง
อยู่มาสิบยี่สิบปีแล้วนะลุง
ยี่สิบห้าปีครับ
โอ้
อืม
ก็อยู่ในเมืองทองมายี่สิบห้าปี
บอกว่าอะไรนะแบบถามลุงว่าแบบไปไหนอย่างเงี้ยมีคนมาขอลายเซ็นไหมดูโบราณจริงบอกไม่ไม่ขนาดขอลายเซ็นแค่ถ่ายรูปเฉยๆ
อืมไม่ได้ดังขนาด แค่ขอถ่ายรูป
ขอลายเซ็นนี่เหมือนสมัยก่อน <laughs> ที่เราเจอดาราดังๆแล้วแบบขอลายเซ็น
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยวนี้ก็คงไม่
ตัดตัดลุงจะมีติ๊กเกอร์ไหม
ติดรถ
ไม่มีนะติ๊กกงติ๊กเกอร์หรือไปจงไปแจก
เขาส่วนมากที่เห็นนี่เขาไปทำกันเอง
อืม
ร้านค้าก็ไปทำเองหลายร้านนะ
เขาก็อยากให้ได้แบบมีติ๊กเกอร์ลุงกินกับเที่ยวไปแปะไง
อืม อืมไม่มีเขาไม่ได้ทำแต่
มันจะดูเอ้ย
แฟนคลับแจกแฟนคลับ
ร้านเขา ร้านเขาไปทำในป้ายของเขาเองอย่างหลายร้านนครปฐมร้านอะไรพวกนี้
อ๋อว่าลุงอ้วนเคยไปแล้วอะไรประมาณนี้
ทำเสร็จแล้ว เออเคยไปแล้วทำให้รีวิวแล้วเขาร้านเยอะ
พูดถึงลุงทำอย่างนี้ได้เลยนะเหมือนแบบอะไรนะ
อืม
ที่เขาแบบไปการันตีความอร่อยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ไม่เพราะว่าเรามีความรู้สึกเราไม่ได้
ไม่ใช่นักชิมขนาดนั้นเลยอะ
เรายังไม่ได้เป็นเป็นแบบ
เชฟขนาดนั้น
เรายังไม่เป็นแบรนด์ที่ดีขนาดนั้นเราเริ่มบ้านๆไม่
เฮ้ยแต่จะบอกอยู่ว่ามีคนหลายคนถามว่าลุงอ้วนเป็นเชฟมาก่อนหรือเปล่า ลุงก็บอกโอ๊ยไม่ใช่ใช่ไหมคะเป็นเชฟมาก่อนไหมคะตอบคำถามแฟนคลับหน่อย
ไม่ได้เป็นนะ ไม่ได้เป็นไม่ได้มีธุรกิจอะไรคือแค่เป็นคนชอบทำอาหารเท่านั้นเอง
<laughs> กินแต่ว่ากินอย่างเดียว อืม
ไม่ได้เป็นเชฟทำกินเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> อ้าวไงต่อ
หิวรอกินอืม
พักเออรอกินข้าวแป๊บนึงนะ อืม พันทิปอะไรพวกนี้ลุงก็ถ่ายรูปเองเหรอคะ
เลี้ยงหมด
ใช้มือถือถ่าย
มาเสร็จแล้วก็
ได้ค่ะ
เอาเนี่ยมา
ถึงไหมโอเค
มีกระเพาะปลาสดน้ำแดง
น่าทานมากไม่เป็นไรค่ะลุงทานเลยค่ะลุงทาน
อ่ะไม่ให้ลองตักชิมกันก่อนเพราะผมจะได้กิน อ่ะไม่ชิมสิเอาลองชิมก่อน
เออเขาก็อาจจะกินบ่อยแล้วลุงอ้วนอ่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่ชิมไหมตักเลยจะช่วยไปชิมกัน
ชิมเหรอ
เออตักชิมนิดๆหน่อยๆนี่
เออชิมไปเลย
เอ๊ะ
ไม่เอาไปเลยเนี่ยถ้วยเนี่ยหน่อไม้ทาน
ไม่เป็นไรค่ะชิมน้ำเฉยๆค่ะลุงอ่ะ
เออ
บ้าก็ตักมานิดหน่อยก็ได้
<laughs> แย่งลุงกิน
อ๋อ
โอ้ผมสั่งใหม่ได้เสมออะ ขอบคุณมากลุงพอแล้วครับ
ต้องพอแล้วค่ะเดี๋ยวหนูกินด้วยกันค่ะนี่ไอ้ช้อนช้อนหนูกิน
อืมนั่นแหละชิมเลย
อ่ะ
ลองชิมดิเป็นไง
ผมชอบเลยมันเบาๆไม่อ้วน
นี่คือหน่อไม้ อืมอร่อย อร่อยมาก
กินแล้วมันชื่นใจ
แบบว่าเมื่อกี้ร้อนมากคือกินแล้วแบบหายเหนื่อยเลยจ้ะ
เวลาเบื่ออาหารกินชื่นใจ
อืม นิ่มมากเลย อร่อยอ่ะ เห็ดหอมคือน้ำลาย
อย่างสมัยก่อน อย่างทุกวันทุกวันเนี่ยอย่างสายการบินการบินไทยเนี่ย เราไม่ได้ฟรีแต่ว่าถ้าเราตีตั๋ว eco ก่อน เราก็สามารถไปอัปเกรดเป็น business ก็ให้
อืม อืม
เพราะเขาเชื่อเราเราเป็นรุ่นแรกๆทททนี่ผมก็ถือว่าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่เขาเชิญ
อืม
แต่ตอนนี้ตกอันดับไปแล้วไม่มีใครเชิญเลย
<laughs> เขาก็อาจจะแบบไม่นี่นะ
คือเด็กรุ่นใหม่มันเยอะแล้วบล็อกมันเยอะเพจมันเยอะ
ท่องเที่ยว แต่ลุงแตกต่างนะลุงแตกต่างคือคือไม่ค่อยเห็นผู้ใหญ่ตอนแรกเห็นเปิดให้ดูเหมือนกันแบบอุ๊ยไม่ค่อยเห็นแบบว่า
คิดเลย
อย่างเงี้ย
คือคือคือคนรุ่นเราเนี่ยที่จะทำมันไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มันมีมีแต่เขามาจากสื่อหนังสือพิมพ์เยอะ
ค่ะ อืมค่ะ
สื่อโทรทัศน์เยอะ
ลุงมาตั้งแต่สมัยนู้นแบบนานแล้วรุ่นบุกเบิกว่างั้นเถอะ บุกเบิกเคยมีลูกค้าคนหนึงส่งส่งคลิปของลุงอ้วนมาให้ปุ้ยดูเขาบอกว่าเนี่ยของหลีสไตล์เดียวกับกับลุงอ้วนเลยคือแบบเหมือนแบบดิบๆหมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะคือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ใครเขาส่งให้เธอดู
ใช่เขาส่งช่องลุงอ้วนมาให้หนูดูแต่ตอนนั้น
ดูเพื่ออะไร
ดูบอกว่าเนี่ยคลิปของไฟขับอ่ะคล้ายๆของลุงเลยคือแบบว่าประมาณว่าเป็น คือเขาเรียกไม่ไม่ต้องมีอะไรนะตัดต่ออะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือดิบๆเลยอ่ะคือแบบว่ารีวิวก็รีวิวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้มาจริงๆมาเจอตัวจริง
อืม
เหมือนดึงดูดวะดึงดูด นี่ค่ะ เน้นว่าคือที่สั่งมาเยอะๆเนี่ยคือเพื่ออะไรเพื่อที่คนที่เขามาดูคลิปอ่ะ
ใช่
จะได้รู้ว่าเออมีร้านนี้มีเมนูอะไรคือแบบว่าพยายามสั่งมาแต่ที่เหลือถ้าเกิดกินไม่หมดลุงไม่ได้กินทั้งหมด <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์มาเยอะแยะเลยลุงกินหมดเลยไหวเลยท้องแตกแล้วรักษาที่เดี๋ยวขอบคุณเดี๋ยวเราไม่ได้กินหมด
ใช่ อ่า ค่ะคือเพื่อให้ เอฟ ซี อ่ะมาดูว่าเมนูไหนเด็ดของร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นการแนะนำ
ลองกินคั่วไก่ดิ
คั่วไก่ คือร้านนี้เขาแบบแนวอาหารจีนที่แท้ทรู หอมมาก ร้านนี้อยู่เมืองทองนะคะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนั่นมันช้อนกลางนะ
กินไปเยอะ เอาก็เขาไม่ได้ให้ช้อนมา พูดว่ามันมันใหญ่จังวะ อร่อย
อืม ไม่เลย
อ่ะร้านนี้นะ
คือคือร้านเนี่ยถ้าเป็นในเยาวราชเนี่ยก็เป็นระดับภัตตาคารหลายร้าน
ค่ะ อ๋อ
อ่าราชวงศ์เลยแต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยเขาเขาย่อลงมาคล้ายๆใกล้เคียงกับเป็นอาหารจานเดียวและราคามันก็จะร้อยนิดๆสองร้อยแต่ถ้าไปที่ที่เยาวราชเนี่ยเขาจะขายเป็นเป็นภัตตาคารจีน
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อร่อยมาก
อืม เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนร้านสมบูรณ์ป่ะ
เออเออประมาณนั้น
คล้ายๆอาหารจีนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมบูรณ์ซีฟู้ด
อืม
อืม
สมบูรณ์เขาเน้นปูผสมทะเล
ใช่บ้านชอบไปสมบูรณ์กันอืม
มาแล้ว
ค่ะ
นี่แหละผัดขี้เมา
ผัดไวไวทะเล
ผัดขี้เมาทะเล
อันนี้ช้อน
น่ากินทุกจานอ่ะ
เขามาช้าอุ้ย
อันนี้คือแบบจานละไม่เท่าไหร่ไม่ถึงร้อยอะ ร้อยร้อยนิดๆใช่ไหมร้อยกว่าบาทอืมแบบโหเยอะมากเขาให้เยอะมาก
อร่อยว่ะก็อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยมาก
อืม ไม่ได้ปรุง
ถือว่าเป็นอาหารภัตอาหารภัตตาคารแต่ราคา
อืม
ราคาก็ธรรมดา
ราคาเรากินราคาเอื้อมถึง ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
อืม
อะไรอ่ะ
อิ่มไหม
อิ่มมากร้านเขาเปิดทุกวัน
อืม
ใช่ปะ
เดี๋ยวไว้วันจันทร์
ยกไปออกก็แสดงว่าหยุดยกเว้น
รสชาติเป็นไงรสชาติ
<laughs> หยุดวันวันยกเว้นวันจันทร์หมายความว่าหยุดทุกวันจันทร์รสชาติอร่อยมาก โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เปิดเก้าโมงถึงสองทุ่ม
เพราะเพราะปลาของลุงอร่อย
อืม กระเพาะปลาวันนี้ก็อร่อยกระเพาะปลาลุงก็อร่อยจริงๆทุกอย่างหมดเกลี้ยงอันนี้ก็อันนี้อร่อยเหมือนกันผัดขี้เมาอร่อยทุกอย่าง
อืม วันนี้ใครเลี้ยง
แล้วคือราคาย่อมเยามากแล้ววันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลุงมากๆนอกจากมาให้สัมภาษณ์แล้วลุงยังเลี้ยงข้าวด้วยน่ารักที่สุดเลย
งั้นปิดคลิปแล้วก็ได้
ก็วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะใครผ่านมาแถวนนทบุรีเมืองทองอะไรก็ลองมากินดูที่ได้ดูดูร้านนี้ได้นะชื่อร้านอะไรนะ
บะหมี่ราชวงศ์
บะหมี่ราชวงศ์
อยู่ตรงสนามเทนนิส
สนามเทนนิสเมืองทองธานีลุงแนะนำนะก็คือเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยทุกเมนูเลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลุงอ้วนมากๆอีกทีนึงค่ะ
อะไรครับ
ฝากกดติดตามลุงอ้วนด้วย
อย่าลืมติดตามลุงอ้วนด้วยนะคะ เพจลุงอ้วนกินกะเที่ยวกด sub กดแชร์
YouTube ด้วย
กดไลค์ทั้งทั้งเฟซทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ Five Club Channel ด้วยนะจ๊ะ
YouTube ลุงจะล้านละ
ใช่ เฮ้ย Facebook
YouTube
อ๋อใช่
<laughs> ล้านอยู่แล้วลุงอ่ะเออ
ร้านอยู่แล้วเออ ก็อย่าอย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่เมื่อกี้ก่อนหน้าที่เราไปรีวิวรถลุงกัน แล้วก็แบบไปล้วงลับความลับของลุงนะคะ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ